คุณรู้หรือไม่ ในรถยนต์ที่คุณใช้อยู่ทุกวัน กว่า 1 ใน 3 เป็นชิ้นส่วนที่ผลิตโดย Aisin Aisin ผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ชั้นนำของโลก เราคือผู้ผลิตชิ้นส่วนอะไหล่ OEM กว่า 10,000 รายการ ให้กับแบรนด์รถยนต์ชั้นนำหลากหลายยี่ห้อ และเป็นผู้ผลิตชุดเกียร์อัตโนมัติอันดับหนึ่งของโลก การันตีด้วยยอดขายสูงสุด ด้วยประสบการณ์ในแวดวงยานยนต์มากว่า 50 ปี เรายังคิดค้นและวิจัยเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆอยู่เสมอ ภายใต้ข้อปฏิบัติ Quality First เพราะสำหรับเราคุณภาพต้องมาก่อนเสมอ นอกจากนี้เรายังมีสินค้าอะไหล่ทดแทน คุณภาพสูง หลากหลายประเภท ซึ่งผลิตตามมาตรฐาน OEM ให้คุณได้เลือกใช้ในราคาที่เหมาะสมอีกด้วย ท่านสามารถเข้าไปเลือกชมผลิตภัณฑ์ของ Aisin ได้ที่ aisin@vicaftermarket.net และสามารถสอบถามข้อมูลสินค้าเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Aisin Aftermarket Thailand และ Line Official @AisinAftermarketTH รวมถึงชมคลิปสาระความรู้เรื่องยานยนต์ดีๆ ได้ทาง YouTube Channel Aisin Aftermarket Thailand ครับ